ครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับผมในช่อง Crypto Moon นะครับ วันนี้เราก็จะมาตามแนวโน้มของเหรียญ Luna Classic นะครับครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นขาลงนะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic อ่าสำหรับแนวนะครับ อ่านี่ครับผมก็ได้ตีเส้น trend line เรียบร้อยแล้วครับ โอเคเรามาดูกันสำหรับตอนนี้นะครับ แนวต้าน แนวต้านใหญ่เลยนะครับ ต้านใหญ่อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด นะครับ คือต้านใหญ่ครับสำหรับแนวต้านของ Luna Classic และแนวรับใหญ่นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหก นะครับ อันนี้ผมก็ดู time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ โอเค สี่ ชั่วโมง ตอนนี้แท่งก็ลงมาแตะเส้นนะครับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นไป เดี๋ยวเราไปดูที่ หนึ่ง ชั่วโมงกัน อ่า นี่ครับ มีการชนเส้นแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับ ก็ยังเป็นขาลงนะครับสำหรับกราฟ Luna Classic ถ้าเกิดว่ากราฟทะลุขึ้นมายังเส้นนี้ได้นะครับ เส้น trend line เอาเป็นสีสีเขียวแล้วกัน เส้นสีเขียวนะครับ นี่ ถ้าเกิดกราฟทะลุขึ้นมาเส้นนี้ได้นะครับ ก็จะพุ่งขึ้นมาข้างบนครับ มาชนแนวต้านครับ แนวต้านแรกที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สาม นะครับ หลังจากนั้นถ้าทะลุ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สาม ขึ้นมาได้นะครับ ก็จะมาเจอแนวต้านที่สองนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด นะครับ ถ้าทะลุแนวนี้ได้นะครับ ก็มีโอกาสขึ้นข้างบนครับ มานี่เลย อันนี้ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ อ่ะก็จะมาเจอแนวต้าน ตรงมาตรงนี้ครับ ต้านแรกครับที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสอง นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นขาลงนะครับ อันนี้ผมทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ในกรณีที่กราฟทะลุขึ้นมาได้นะครับ อ่าสำหรับถ้าเกิดเป็นอ่าถ้าถ้าเกิดเป็นขาลงนะครับ ถ้าเกิดเป็นขาลง สีแดง อ่า นี่นะครับ ถ้าเกิดเป็นขาลงของกราฟ สี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าแท่งต่อไปนะครับ เกิด เกิดขึ้นมาแล้วก็ทะลุลงเส้น แนวนี้ได้นะครับ เส้นแนว สีเขียวแล้วกัน ไม่ไม่ไม่เอาสี อ่า สีเหลืองก็ได้ ครับ ถ้าทะลุเส้นสีเหลืองลงมานะครับ ที่ราคา ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ อ่า สี่ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ กราฟก็จะลงมาเช็ค แนวรับ แรกนะครับ ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามแปด นะครับ หลังจากนั้น แนวรับต่อไปนะครับ ที่ราคานะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหก นะครับ แนวรับตัวนี้คือแนวรับสุดท้ายนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหก นี่นะครับ แนวรับสุดท้าย ถ้าเกิดทะลุลงมาได้ก็ยาวเลยนะครับ ยาวนี่หมายถึงลงมาข้างล่างเลยครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็จะมา มาแมทกันพอดีเลย ประมาณนี้ครับ กราฟ จะพุ่งลงมาที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สามเก้า นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดู ครับ อันนี้ก็เป็นโพสต์ที่ผมลงไว้ในชุมชนนะครับ เมื่อสองวันที่แล้วนะครับ อันนี้ก็แจ้งไว้นะครับว่ามันจะลงมาที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเก้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ สาเหตุที่เป็นตรงนี้นะครับ ก็เพราะว่ามันมีแนวเนี่ยครับ แนวเดิม แนวรับเดิมนะครับ แนว แนวรับเดิมของอดีตนะครับ ที่ ลงมาแล้วผ่านลงไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ต้อง ประมาณว่าต้องลงมาเช็คนะครับ ลงมาเช็ค trend line ก่อน ครับ ก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับ สำหรับ Luna Classic อาจมีเซอร์ไพรส์ ได้ทุกเมื่อครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ไม่ได้เชิญชวนให้เพื่อนๆเทรดเหรียญ Luna Classic แต่อย่างใดนะครับ ก็เป็นการแนะนำวิเคราะห์แนวทางของกราฟนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็แนวต้าน อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด นะครับ ส่วน แนวรับนะครับ แนวรับสุดท้ายอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหก นะครับ ถ้าแตะแนวนี้ก็ พิจารณา กันดูนะครับเพื่อนๆ ครับสำหรับวันนี้การวิเคราะห์แนวทางของกราฟนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดติดตามให้กับ ช่อง Crypto Moon ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงชุมชนบ่อยๆนะครับ เมื่อมีอะไรที่เป็นพิเศษ ผมจะโพสต์ลงชุมชนก่อนนะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ